ผมเป็นเกย์จะแต่งงานกับผู้หญิงได้ยังไง
ฉันจะไม่มีวันยอมให้แกเห็นใครดีกว่าฉันเด็ดขาด
ถ้าคุณคิดว่าฉัดเป็นเมียที่โง่ คุณคิดผิดแล้วค่ะซัน
ซันจะต้องแก้แค้นให้ฉันได้สำเร็จ และฉันจะได้ทุกสิ่งทุกอย่างจากบ้านเพชรเมฆาที่ฉันควรจะได้
สวัสดีค่ะ ขอเชิญรับชมเรื่องย่อละครหลงเงา EP สิบเจ็ด ออกอากาศวันพุธ สิบสอง เมษายนนี้ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที ทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก อาตงยังคงบังคับให้ฟู่แต่งงาน เพยอิงต้องออกหน้ามาช่วยฟู่ และพยายามกันซันออกจากตำแหน่ง ซันจึงไปบังคับให้เอกนรงค์เอายาสมุนไพรไปให้เพยอิงอีก แต่คราวนี้เอกนรงค์ไม่ยอม เพราะเขาเริ่มเห็นธาตุแท้ที่เป็นคนหลอกลวงของซันแล้ว เอกนรงค์ประกาศตัดขาดกับซัน ก่อนจะแอบเอายานั่นไปตรวจ ซันจึงจ้างให้มนัสไปขับรถเฉี่ยว จนเอกนรงค์ประสบอุบัติเหตุอาการสาหัส การได้ประสบอุบัติเหตุของเอกนรงค์สร้างปัญหาหนักให้กับอาตง เพราะขาดมือขวาที่จะคอยช่วยงานในยามที่หยางเองก็ไม่อยู่คอยช่วยบริษัท อาตงจึงไปให้ชิงชัยไปตามหยางกลับมา แต่หยางยังไม่อยากกลับ ชิงชัยจึงต้องบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอาจเป็นฝีมือซัน เพียงแต่ไม่มีหลักฐาน หยางจึงวางแผนกับชิงชัยว่าจะยังไม่กลับไป แต่จะให้ซันได้ขึ้นดูแลบริษัท แล้วจะคอยดูว่าซันจะทำอะไรอีกบ้าง น้ำที่อยากรู้เรื่องซันจึงคิดจะไปถามสีจันให้รู้เรื่อง แต่กลับไปได้ยินเรื่องที่ซันจ้างมนัสไปทำให้เอกนรงค์เกิดอุบัติเหตุ น้ำเสียใจไม่คิดว่าคนที่รักจะทำเรื่องเลวร้ายได้ขนาดนี้ ในขณะที่ฉัตรวรางก็ยิ่งหึงหวงซันและน้ำจนถึงขั้นตบน้ำ ซันที่ทนไม่ไหวจึงตบฉัตรวรางตอบ ทำให้ฉัตรวรางโกรธมาก จึงประกาศจะหย่ากับซัน ซึ่งซันก็ตกลงทันที ติดตามชมสดละครหลงเงา ทุกวันพุธและวันพฤหัสบดี เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีทาง PPTV HD ช่อง สามสิบหก และดูออนไลน์ทางเว็บไซต์ PPTV HD สามสิบหก